โปรแกรมแข่งวอลเลย์บอลหญิง VNL 2023 โปรแกรมวันนี้มีแข่ง 6 คู่ วันที่ 18 มิถุนายน เวลา 12:30 น.บัลแกเรียพบเนเธอร์แลนด์ เวลา 16 น.โดมินิกันพบตุรกี คู่นี้ถ่ายทอดสดทางออนไลน์บักกะบูทีวี เวลา 19:30 น.อิตาลีพบจีน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางออนไลน์บักกะบูทีวี เวลา 20 น.บราซิลพบสหรัฐอเมริกา เวลา 24 น.ไทยพบโครเอเชีย ช่องถ่ายทอดสดช่อง 7 และทางออนไลน์บักกะบูทีวี คืนวันที่ 18 มิถุนายน เวลา 3:30 น.หรือวันที่ 19 มิถุนายน เวลา 3:30 น.เยอรมนีพบเกาหลีใต้